สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีปืนสั้นอัดแก๊สมือ 2 มานำเสนอกันนะครับ ตัวนี้เป็น WE G26 นะครับ เป็นงานไต้หวันนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่างๆของตัวปืนกันก่อนนะครับ ตัวปืนนะครับมีร่องรอยจากการใช้งานเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ก็มักจะเป็นส่วนที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ดูอีกด้านนะครับ งานค่อนข้างสวยนะครับ เนียบเลยเหมือนใหม่ เป็นทูโทนนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตำหนิกัน ตำหนิของตัวนี้นะครับ ปรับโหมดนะครับ ตัวนี้สามารถยิงได้ทั้ง semi auto แต่ว่าตัว auto เนี่ยจะยิงได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วแต่ตัวปืนนะครับ บางครั้งก็ยิงได้บางครั้งก็ยิงไม่ได้ บางครั้งการปรับเป็นโหมด auto ยิงปุ๊บก็แก๊สอาจจะหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นภายในนะครับ จะมีท่อนอกของด้านในครับ เขี้ยวจะหัก แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูกันนะครับ สักครู่ นี่นะครับ ท่อนอกด้านในที่เป็นเขี้ยวหักนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ตรงนี้ โอเค ด้านในปกติดีนะครับ ตัวนี้ แมกกาซีนมีรอยจากการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตัวนี้ เวลามีการดันเข้าดันออกก็จะมีการเสียดสีนะครับทำให้เกิดรอยนะครับ นี่นะครับ งานเนี้ยบครับตัวนี้ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเติมแก๊สกันก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ไม่โดน โอเค แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ปกติดี ทั้งวาล์วเติมนะครับ และวาล์วจ่าย เรายิงทีละ step นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างปกตินะครับ ตัวนี้ อันนี้ปรับเป็น semi ก่อนนะครับ นี่นะครับ เสียงแน่นครับ ถีบดีนะครับ ลองปรับเป็นโหมด auto บ้างครับ บางครั้งก็จะยิง auto ได้ บางครั้งก็ยิงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค อันนี้ยิงได้อยู่นะครับ แต่บางครั้งอาจจะไม่ได้นะครับ ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าเป็นตำหนิไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้ แก๊สหมดแล้วครับตอนนี้ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ WE นะครับ G26 ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ รายละเอียดในการติดต่อเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ที่ด้านข้างนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้ราคาไม่สูงครับตัวนี้ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆคลิปใหม่ๆ แล้วก็ตัวปืนมือสองใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ